สวัสดีครับ ฟลุ๊ค-จิระ ด่านบวรเกียรตินะครับ เรื่องนี้เรื่องผัวชั่วคราวนี้ฟลุ๊คก็รับบทเป็นคตกฤษคตกฤษเป็น เด็กหนุ่มซึ่งปากกัดตีนถีบนะครับ แล้วก็บ้านจนอยู่ในสลัม คุณภาพชีวิตไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ แต่ก็ต้องส่งตัวเองเรียนด้วย มีแม่ที่ติดการพนันคือชีวิตแบบย่ำแย่มากอะ ตัวเองก็เลยต้องการหาเงิน แล้วก็อยากไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้เวลาหาเงินเนี่ยเขาก็เข้าไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในบาร์โฮสมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมตัวพระเอกเนี่ยจึงได้เข้าไปอยู่ในสังคมแบบนี้ ถึงต้องแบบแต่งตัวแบบนี้ครับเพราะว่านี้แหละเพราะว่าเราต้องไปอยู่ในบาร์โฮสนะครับ ก็เรื่องนี้มันก็จะเข้มข้นตรงตรงชีวิตในบาร์แล้วก็การเดินทางของชีวิตของพระเอกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจอกับ คนซึ่งมีพระคุณกับเรา ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าเขาไม่ได้ต้องการแบบ เรื่องธรรมดาเขาต้องการ
มี
ชีวิตของเราเลยอ่าเขา
ต้องการเซ็กซ์ ต้องการครอบครอง
ต้องการครอบครองเราเลยนะครับนี่ก็คือบทนี้ก็คือพี่นุสบาเป็นคนเล่นนะครับ ก็เก่งเพราะว่าไม่เคยเจอพี่นุชมาก่อนนะครับ แล้วเจอครั้งแรกในกองแล้วก็ต้องมาเล่นใกล้ชิดกัน
อืม
มันก็สนุกครับเรื่องนี้ฮะ
ครับ อืม จริง ๆ ตอนก่อนรับเล่นเลยอ่านบท หรือแบบว่ารู้อยู่แล้วเปล่าว่าจะต้องมีแนวเซกซี อะไรอย่างงี้ คิดหนักหรือทำ ตัดสินใจนานไหมครับ?
อืมจริงๆอ่านบทแล้วก็รู้ละแต่ชอบชอบบทเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นผัวชั่วคราวเป็นเรื่องของเราเลย เป็นเรื่องผัวชั่วคราวคือตัวเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องเนี่ยถ้าเกิดเรานำแสดงไปเรื่อยเนี่ยเราต้องแข็งแรงมากๆ ก็เราเราชอบที่บทมันดี แต่เราหนักใจเพราะว่ามัน เมื่อมันดีขนาดเนี้ยเราอาจจะ เราไม่รู้จะทำได้ดีมากแค่ไหน
อืม
ก็เลยต้องต้องทำการบ้านมากกว่าปกติครับ
อา เวลาเข้าฉากกับพี่นุชเข้าไปบ้างแล้วใช่ไหม?
โอ้ตลอดเลย
เออเป็นยังไงบ้าง พี่นุชแบบมีช่วยอะไรยังไง แบบ
ส่วนมากพี่นุ้ยจะ
หลบมุมอะไรยังไงบ้าง?
เอ่อพี่นุ้ยเขาจะเป็นแนวแบบ ส่งอารมณ์ให้เรามากกว่า
อือฮึ
ฉากอะไรก็ตามที่ที่เขาเขาต้องเล่นแล้ว มันทำให้เราได้เล่นรู้สึกจริง ๆ แล้วเล่นออกมาได้ดีขึ้นนะครับความหมายเช่นแบบว่าเราฉากที่เขาตบหน้าเราเนี่ย เขาก็ไม่มีถากอะไรนะเขาก็แบบเต็มๆเลยนะปุ๊บ
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วมันก็ขึ้นจริงอะอารมณ์มันก็โกรธโกรธจริง แล้วก็เฮ้ยทำไมเขาตบเราอะไรเงี้ยมันมันทุกอย่างมันส่งให้เรา มันทำให้เราสามารถเล่นละครได้ดีขึ้น
แอบถามนิดหนึ่ง หวานใจว่าไงบ้าง? อือฮึ
ไม่ว่ายังไง <laughs> ก็ น้องก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเราเราเล่นละครแบบนี้เราต้องต้องค่อนข้างมีโชว์
บอดี
แล้วก็อาจต้องเข้าพาเข้านางกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเวลาผมมีอะไรเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้น้องดูตลอดว่าเออพี่วันนี้พี่เล่นอย่างนี้นะ
อือฮึ
หรือว่าวันนี้พี่พี่ไปเต้นบนเวทีแบบขนาดนี้เลยนะ แบบ suspender แบบ โป๊มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่น้องเขาเข้าใจครับ
อา
ว่าเป็นงาน
อา ถ้างั้นฝากหน่อยว่าเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไง แล้วก็ผลงานแซ่บเวอร์เรื่องนี้ของฟลุ๊คครับ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากผลงานแซ่บเวอร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผัวชั่วคราว เรื่องนี้เนี่ยนักแสดงทุกคนรวมถึงตัวผมเนี่ยตั้งใจทำมากๆนะครับ แล้วก็ผู้จัดใจดีอย่างพี่เอเนี่ยเขามากองทุกวันตั้งใจทำทุกวันนะครับ ยังไงฝากละครเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับรับประกันว่าแซ่บแน่นอน
ครับ โอเค อินเสิร์ตเล่นกล้องกล้องให้นะครับ เดี๋ยวช่อง 8แล้วเดี๋ยว